ประสบการณ์ของเด็ก ว่ามันเกิดปีอะไรนะ นี่ อันนี้ยังเบอยู่นะได้แค่28คะแนนเอง อีกครั้งหนึ่งนะ สมัยก่อนนี่คือเกมที่แบบ บันเทิงที่สุดเลยนะอ้วน ในการเล่น นี่คือเกมที่แบบรู้สึกว่ามันท้าทาย สมัยก่อนตรงเลขเนี่ย มันจะเป็นตุ่มแข็งๆหน่อย ใช่ไหมที่รัก
อือหือ
ตุ่มมันจะแข็งๆ กดทีนึงดังป๊อปแปะป๊อปแปะ 3310 ตกแล้วไม่แตก คลิปนี้ลองโหลดเกม สมัย ที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ มาให้ลูกเราเล่น ตอนนี้ผมอายุ 44 แล้ว ลูกผมอายุ 10 ขวบ เกมนี้ป้าน่าจะอายุประมาณ 20 นี่แหละ 20 ปีที่แล้วอ่ะ ไม่ต้องให้ตรงเป๊ะ ถ้าเกิดว่าตายแล้วให้ป้าเล่นโชว์ไหม โห วิ่งไปวิ่งมาไม่ได้กินมันสักที Minecraft ยากกว่านี้คุณยังทำได้เลย คุณหมีอ้วน ลูกต้องไปกิน เลี้ยวไป ขึ้นลง ทะลุกันได้ นี่ได้อีกแล้ว เริ่มยาวขึ้นแล้วครับ ตอนนั้นได้กี่คะแนนนะ 37 ใช่ไหม 28 ปาบ้างปาบ้างอ้วนถือ โอเค ให้เห็นนะ มาดูปลาบ้าง อ้าว โฆษณาซะงั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค สตาร์ทตรงไหนแล้วเนี่ย เอา 3310 นี่แหละ เมื่อกี้อ้วนได้กี่คะแนน
28
28 ทบทวนความจำก่อนนะ ตัวเองก็จะงงอยู่ เมื่อกี้ว่าให้แต่อ้วน ปาก็งงเหมือนกัน เดี๋ยว อย่าก่อกวน มันต้องเรียกอะไรเนี่ย อ่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วจนหลงไปแล้ว กดลงมาข้างล่าง นี่ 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 นี่เริ่มแล้วครับ เริ่มนึกถึงวัยแล้ว นึกถึงเวลามัน โอ้ไม่โดนอ่ะ วนอยู่นี่แหละ โอ้ไม่ทัน มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ นี่ ตัวนี้ต้องเพิ่มพลัง ตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย เพิ่นจับกล้องดูกล้องหน่อย ดูกล้องหน่อย ดูจากผ่านกล้องเอา เป็นไง เป็นไง พาเริ่มคล่องแล้ว นี่ เป็นไง เริ่มคล่องแล้ว นี่ เริ่มนึกถึงวันวานยังหวานอยู่แล้ว เฮ้ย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  ตัวอะไรเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอ้โห ยาวกว่าอ้วนเลยเนี่ย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ เริ่มคล่องแล้วครับ นี่ โอ้โห ได้98โอเค ไปเล่นไมน์คราฟเลยครับ